สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว Victor Brave Sword สิบ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งไม้ที่อยู่รอบๆ บี เอส สิบสอง นะครับ ในซีรีส์หลังๆเนี่ย ตัวเลขหลังๆอ่ะคือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย เรียกได้ว่ามันเป็นไม้ที่อยู่รอบๆ สิบสอง ที่ไม่ได้ห่างกันมาก แต่เป็นไม้คนละสไตล์อะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างเช่นตัว สิบเอ็ด ที่เราเคยฟังมาแล้วเนาะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อาร์ อะไรเงี้ย มันจะเป็นคล้ายๆ บี เอส สิบสอง ที่มันบุกขึ้น แต่ในเรื่องของ range ของเรื่องความไวในเรื่องการใช้งานอะไรต่างๆอ่ะ มันก็ยังไม่ได้หนีจาก บี เอส สิบสอง มากนะครับ มันก็ยังอยู่แบบใกล้ๆกันนี่แหละ ไม่ได้ห่างกันเยอะ ส่วน บี เอส สิบ เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสายความไวที่เน้นในเรื่องของความไว ในเรื่องของความตามมือเรื่องของสปริง อะไรที่มันเกี่ยวกับการตีไวๆและ Performance ที่มันมากขึ้นกว่า บี เอส สิบสอง นะครับ มันจะไม่เหมือน บี เอส สิบสอง ที่มันไวนะ มันอาจจะไวกว่านี้นะครับ แต่ในเรื่องของความนิ่งหรือว่า power ลูกที่ออกไปเนี่ย ในพวกลูกแบบการเล่นไวๆ ลูกดาดลูกอะไรเงี้ย อาจจะไม่เท่าตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยก็ไม่ได้เป็นตัวที่บุกได้หนักเท่ากับ บี เอส สิบเอ็ด นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็น บี เอส สิบสอง อยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ให้นึกง่ายๆว่ามันจะอัปเดตไปในทางเรื่องอะไรบ้างนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคือ บี เอส สิบห้า นะ อันนั้นเป็นสายบุกที่อัปเดตจากตัว สิบเอ็ด ขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งตัวนั้นนะมันจะเป็น character ที่ค่อนข้างห่างกับ บี เอส สิบสอง ข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวเนี่ยเรามาดูกันที่ บี เอส สิบ แล้วกัน มันเป็นไม้ที่ผมก็ค่อนข้างชอบอีกไม้หนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ใกล้ๆ บี เอส สิบสอง ไง สิบเอ็ด อาร์ เนี่ยผมก็ชอบแล้ว อย่างเช่นผมอยากได้ บี เอส สิบสอง ที่มันบุกขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็น สิบเอ็ด อาร์ ถูกป่ะ แต่ถ้าผมอยากได้ บี เอส สิบสอง ที่มันก้านแข็งขึ้น เน้นดีดในเรื่องของการสปริงอะไรต่างๆ หน้าไม้มีความแน่นมากขึ้น โดยที่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงหัวขึ้นมาหรือว่าเทน้ำหนักไปทางหัวเยอะ แต่อยากได้ความไวเฉย แต่อยากได้ก้านแข็งขึ้นกว่า บี เอส สิบสอง เนี่ยสำหรับ บี เอส สิบ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ หรือว่าใครที่ใช้ บี เอส สิบสอง อยู่แล้ว และอยากได้ไม้ที่ประมาณเนี้ยรู้สึกว่าตัวก้านมันกลางไปหน่อยอะไรเงี้ย อยากได้ที่เป็นก้านแข็งเลย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของสเปคกันเนาะว่ามันต่างกันยังไงนะ ในส่วนของสเปคนะครับ หลายๆที่มันก็มีข้อมูลไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ แล้วก็หาข้อมูลค่อนข้างยาก เพราะว่าผมหาแคตตาล็อกมันไม่เจอแล้ว ก็จะดูจากตัวรูปที่พอมี แล้วก็ดูจากตัวไม้เป็นหลักแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกในส่วนของ physical ก่อนเลยนะ โดยตัวไม้เนี่ยโครงสร้างอะไรต่างๆเหมือนกับ บี เอส สิบสอง เลย แล้วก็เป็น frame เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาบอกเป็น aerodynamic frame นะ จริงๆมันก็มีชื่อของมันอยู่คือ Sword frame อย่างที่หลายๆคนรู้นะ frame เหมือนกับ บี เอส สิบสอง เลยนะครับ ในเรื่องของความคมความหนาความบางอะไรต่างๆเหมือนกันเลย แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นตาไก่ เจ็ดสิบสอง รูเหมือนกับ บี เอส สิบสอง เหมือนกันเนาะ ในเรื่องของ Impact หน้าไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่างจาก บี เอส สิบสอง มาก แต่ด้วยความที่ ผมรู้สึกว่าวัสดุโดยรวมมันแข็งขึ้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นวัสดุแบบเดียวกันก็แล้วแต่นะผมว่าตัวหน้าไม้ของ บี เอส สิบ อะเฉพาะหน้าไม้นะไม่ได้ที่ก้านนะผมว่ามันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับไม่ได้รู้สึกว่าตีแล้วกวงหรือว่าหวงอย่างตัว บี เอส สิบสอง นะแล้วก็ balance นะครับสำหรับไม้นี้เขาบอกเป็นตรงกลางเนาะแล้วก็ตัวเลขของมันเนี่ยก็คือประมาณ สองเก้าศูนย์ ซึ่งถ้าเป็นไม้สมัยนี้ก็คงไม่กลางๆนะครับก็คงจะเป็นไม้หัวเบาเนาะความไวสำหรับน้ำหนักหัวอะไรต่างๆผมว่าพอๆกับ บี เอส สิบสอง เลยแค่ตัวเนี้ยจะรู้สึกว่ามันมีความแข็งของก้านมากกว่าอาจจะสะบัดได้แบบรู้สึกแข็งกว่าหรืออาจจะแบบหนักๆกว่าหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้ามันพอมีแรงหรือว่ามีแรงที่ใช้ก้านแข็งได้อะไรเงี้ยผมว่าน้ำหนักหัวอะไรต่างๆไม่ต่างกับ บี เอส สิบสอง นะแต่ในเรื่องของการ weight balance นะผมว่ามัน weight balance ที่ก้านมากกว่านะครับถ้าเป็น บี เอส สิบสอง เนี่ยจะกระจายน้ำหนักทั้งไม้เนาะแล้วก็ไป weight ที่ด้ามอะไรเงี้ยมากกว่าเพื่อเน้นในเรื่องของความไวอะไรงั้นไปเลยนะครับอันนี้ตัวก้านเป็น stiff นะ stiff เขาบอกว่าคือ stiff สุดเลยนะแต่ตัวก้านที่ไม้เนี่ยมันเขียนว่าเป็น stiff ประมาณ เจ็ดจุดห้า ประมาณ แปด นะครับซึ่งถามว่ามันแข็งประมาณไหนผมเห็นด้วยกับประมาณ แปด นะมันอาจจะไม่ได้แข็งเท่า เจ็ดสิบ อะไรขนาดนั้นนะครับแต่โดยรวมไม้นี้ยังถือว่าเป็น stiff อยู่เพราะงั้นเนี่ยตัวสเปคตรงเนี้ยมันแทบเหมือน บี เอส สิบสอง เลยทั้งตัว frame ทั้ง physical อะไรต่างๆนะครับตัวน้ำหนักหัวใกล้ๆกันไม่หนีกันมาก บี เอส สิบสอง ประมาณ สองแปดเจ็ด สองเก้าศูนย์ ประมาณนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันแทบเหมือนกันเลยต่างกันที่ตัวก้านแล้วก็ตัวเนี้ยรู้สึกว่าตัวไม้เป็นแท่งมากกว่ามากๆนะครับแล้วก็ตอนเหวี่ยงอะไรเงี้ยยังรู้สึกว่าเออมันตามมือค่อนข้างเยอะแล้วก็การตีอะไรต่างๆยังไวอยู่นะมันไม่ได้แบบไวด้วยความเบาอ่ะเออมันไวด้วยความที่มันตามมือมากขึ้นนะครับตัวก้านก็แข็งกว่ามากนะซึ่ง บี เอส สิบสอง จริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หก ประมาณ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ เองอันนี้ผมให้ประมาณ แปด เลยนะซึ่งห่างกันเยอะนะครับจับไม้ดูแล้วก็น่าจะรู้เนาะใครที่พอมีไม้หรือว่าพอหาไม้จับได้ความแข็งก้านเนี่ยเด่นจริงสำหรับ บี เอส สิบ นะตัว สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังไม่แข็งเท่านี้นะครับค่อนข้างอ่อนด้วยซ้ำอ่อนกว่านี้ด้วยนะแล้วก็ บี เอส สิบสอง ก็อ่อนกว่านี้เยอะเพราะงั้นเนี่ยจุดเด่นของไม้นี้คือง่ายๆเลยมันคือ บี เอส สิบสอง ที่ก้านแข็งขึ้นนะครับถ้าดูจาก physical แค่ตรงนี้เลยนะแล้วก็ขึ้นเอ็นได้สูงสุด ยี่สิบแปด ปอนด์นะครับถึงว่ามันจะเขียน สามสิบก็เถอะแต่มันเป็นแนวนอนเนาะถ้าจะขึ้น สามสิบ ทั้งไม้เนี่ยก็อาจจะเสี่ยงหน่อยแต่สำหรับผมคิดว่าไม้เนี่ยขึ้น สามสิบ ได้อันนี้ก็ขึ้นมาลองเป็น ยี่สิบแปด ปอนด์นะครับก็โอเคอยู่นะตอนขึ้นตอนหลังขึ้นอะไรก็ไม่ได้งอแงแบบ บี เอส สิบสอง ตัว สี่ ยู นะครับอันนี้ก็เป็น สี่ ยู เหมือนกันเนาะในส่วนของวัสดุเนี่ยเป็นเหมือนกับ บี เอส สิบสอง เลยเป็น Ultra High Modulus Graphite เหมือนเดิมแต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันมีความแข็งแรงแล้วก็มีความแน่นมากกว่าเพราะว่าในส่วนของการที่จะทำให้ตัว frame หรือว่าตัวก้านอะไรต่างๆมันแข็งของสมัยก่อนนะมันคือการอัดวัสดุเข้าไปเยอะหรือว่าการใช้ในส่วนของการถ่วงน้ำหนักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆมันก็เลยมีผลให้ ไม้ที่แบบหัวหนักหรือว่าไม้แข็งๆเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากกว่าไม้ที่มันอ่อนๆด้วยนะครับอันนั้นคือไม้สมัยเก่านะแต่สมัยนี้ไม่จำเป็นเนาะไม้ที่เบากว่าก็แข็งแรงกว่าได้นะครับโดยวัสดุด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆแล้วเนาะแต่อันนี้มันเป็นไม้แบบนานแล้วไงหลักการก็คล้ายๆสมัยก่อนนะครับแล้วก็บวกด้วยตัว nano resin เหมือนกันเนาะตัวก้านเป็นวัสดุเดียวกันแล้วก็เป็นก้าน เจ็ดจุดศูนย์ นะครับตัวเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยเหมือนกับ บี เอส สิบสอง เลย Aerodynamic Frame ก็อธิบายไปแล้วเนาะก็คือ Source Frame แหละเหมือนกันเฟรมตัดอากาศที่น่าจะไวที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วก็ตัว Super Wave ของ บี เอส สิบสอง เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่า Inner Wave นะไอตัวข้างในนี่แหละที่มันเป็นคลื่นๆนะแล้วก็มีตาไก่หยุบลงไปนะครับตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม sweet spot นะก็ช่วยทำให้มันแบบตีแล้วก็ส่งแรงอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตาไก่เป็น เจ็ดสิบสอง รูอยู่แล้วด้วยนะครับในเรื่องของ bouncing หรือว่าเรื่องของการตีไกลๆอะไรเงี้ยสบายๆเลยสำหรับไม้นี้เหมือนกันนะต่อมาก็เป็น Shockless นะครับ Shockless เนี่ยสำหรับ บี เอส สิบสอง แล้วก็ตัว Brave Sword ต่างๆเนี่ยจะเป็นวัสดุที่ช่วยในเรื่องการลดการสั่นนะครับจะใส่ไว้แถวๆที่ สามนาฬิกาแล้วก็เก้านาฬิกานะหรือว่าเฟรมด้านข้างนั่นเองเนาะลองเคาะๆดูก็น่าจะพอรู้ถึงความหนาแน่นว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่นะครับที่มันจะต่างจากเฟรมตรงอื่นนะตรงเนี้ยก็ช่วยลดการสั่นอะไรต่างๆได้ดีซึ่งในเรื่องของการ weight balance หรือว่าในการแบบ modify ตรงที่สามแล้วก็ตรงที่เก้านาฬิกาเนี่ยจะเป็นหลักการของการทำให้ไม้มันเป็นไม้ control อยู่แล้วนะครับลดการสั่นเพิ่มความนิ่งอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวก Arc Saber ก็ทำเหมือนกันนะครับพวก Li-Ning ที่เป็น Turbo Charging หลายๆตัวก็ทำแบบนี้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็น Shockless ของ Victor นะครับหลักการก็เหมือนเหมือนกันอันต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Square Head Shape นะซึ่งจริงๆนะมันก็เป็นหน้าไม้รูปไข่คล้ายๆกับ บี เอส สิบสอง แหละแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าหลังขึ้น N เสร็จอะมันก็ยังเป็นรูปไข่น้อยกว่า บี เอส สิบสอง นะครับซึ่งก็สื่อไกลๆได้นิดนึงนะว่าทั้งในเรื่องของความแข็งอะไรต่างๆเนี่ยก็มากกว่า บี เอส สิบสอง เลยนะในตัวเฟรมนะแล้วก็ตัวหน้าไม้ก็ค่อนข้างเป็น isometric มากกว่า บี เอส สิบสอง นะครับมันก็สื่อได้ประมาณว่า Impact อะไรต่างๆที่มันตีใส่ลูกหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเยอะกว่า บี เอส สิบสอง ด้วยครับต่อมาก็เป็น Nanotech นะก็คือตัวนั่นแหละ Nano Resin นั่นแหละช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแรงมากขึ้นนะครับซึ่งสมัยนี้ก็คือทั่วไปแล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่ช่วยลดน้ำหนักของวัสดุนะครับสมมุติว่าเราอยากทำให้มันแข็งเท่านี้หรือว่าแข็งแรงขึ้น เอ็น ได้สามสิบอย่างเงี้ยแต่ก่อนอ่ะเราอาจจะต้องใช้วัสดุแบบโคตรกาไฟที่แบบเยอะๆก็ได้ก็ทำให้น้ำหนักมันอาจจะ สอง ยู หรือไม่ก็ หนึ่ง ยู อย่างนั้นเลยก็ได้แต่พอมาเป็นเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นอ่ะก็ใช้วัสดุพวกตัวโครงที่มันมีน้ำหนักเยอะเนี่ยน้อยลงแล้วก็ใช้ส่วนผสมอื่นๆอย่างเช่นพวกนาโนเรซินหรือว่าวัสดุแบบอื่นเข้ามาช่วยเพื่อให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นโดยที่น้ำหนักมันเบาลงนะครับอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของความแข็งแรงความยืดหยุ่นในเรื่องการสปริงด้วยนะสำหรับตัว Nanotech ของ เบฟ สิบ นะซึ่งก็สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยถ้าสังเกตดู จะเน้นในเรื่องของความบางแล้วก็ความเบาที่สุดเพื่อให้เกิด speed ที่ไวที่สุดด้วย ทั้งตัวโครงเฟรมที่เป็นเฟรม Sword ด้วย แล้วก็เฟรมในส่วนต่างๆเนี่ยมันมีความบางอยู่นะครับ มันมีความหนาความบางไม่เท่ากัน เพื่อให้เร่งความไวให้ไวที่สุดเนาะ แล้วก็ใช้เป็นตัว Ultra High Modulus เลย ก็คือเกรดน่าจะสูงที่สุดณตอนนั้นแล้วเพื่อทำให้ตัวไม้เนี่ยมันน้ำหนักน้อยที่สุด แล้วก็กระจายน้ำหนักเอาไปทำอย่างอื่นได้ดีที่สุด สวิงได้ไวที่สุดณตอนนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเทคโนโลยีของ Brave สิบอะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก ก็เหมือนกับ Brave สิบสอง เลย หลักๆเลยเนี่ยก็คืออยากให้ดูตรงที่ว่าก้านนะครับ ความต่างของมันคือก้านจะเป็นส่วนใหญ่เลย แล้วก็หลักๆในส่วนของความแข็งหน้าไม้อะไรต่างๆของ Brave สิบเนี่ยผมว่ามันมีความแข็งแล้วก็มี Impact มากกว่า สอง จุดเนี่ยคือจุดหลักๆเลยนะครับ มันก็จะส่งผลเยอะเนาะในเรื่องของการลดการสั่นอะไรเงี้ยตัว Brave สิบก็น้อยกว่าอย่างชัดเจน เพราะว่ามันไม่ได้อ่อนจนมันแกว่งแบบ Brave สิบสอง เวลาเราตีแรงๆอะไรเงี้ยนะสำหรับตัว สี่ ยู นะ โดยรวมเนี่ยถ้าดูสเปคก็คือเป็น Brave สิบสองนั่นแหละที่ก้านแข็งขึ้นแล้วก็ Impact ดีขึ้นนะครับ ถ้าสรุปง่ายๆคือแค่เนี้ยจบเลย เดี๋ยวก็ไปฟังในส่วนของ Performance แล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มันต่างจาก Brave สิบสองยังไงบ้าง ในส่วนของ Performance นะครับ อันดับแรกเนี่ยในส่วนของการ handling ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างไว ถ้าพอมีแรงสำหรับไม้นี้กับ Brave สิบสอง เนี่ย ถ้ามองในมุมมอง user ทั่วไปอย่างเรานะครับ ไม้ไหนใช้ง่ายกว่า Brave สิบสอง ใช้ง่ายกว่าอยู่แล้วนะ เพราะไม่งั้นใน Brave สิบ มันก็ต้องดังกว่าถูกป่ะ แต่ Brave สิบ เนี่ยผมคิดว่ามันจะเข้าถึง user ได้น้อยลงไปกว่านั้นหน่อย ได้จำเพาะมากขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับคนที่พอมีแรงแล้วก็เล่นไม้ก้านแข็งอะไรเงี้ยจนชินแล้วนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ชินกับความแข็งของก้าน หรือว่าไม่ได้ชินกับการ weight balance แบบนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะช้าลงกว่า บี สิบสอง เยอะ ตอนแกว่งอะไรเงี้ยมันอาจจะรู้สึกถึงความที่มันแบบต้านมือหรือว่ามันมีแรงต้านจากตัวไม้นะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกหน่วงๆหน่อย แต่ไม่ได้แบบหน่วงหัวหรือว่าดึงแขนอะไรอย่างนั้นนะคือหน่วงแบบทั้งไม้เลยในการออกลูกแต่ละทีอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีการเค้นแรงเยอะนะครับเพื่อที่ออกลูกให้มันแรงเท่ากับการตี บี สิบสอง ที่ไม่ต้องเค้นเยอะอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือในเรื่องของการ handling แล้วก็ในเรื่องของการออกหน้าไม้นะแต่ถ้าเป็นโดยส่วนตัวผมในความคิดเห็นผมเลยเนี่ยผมมีแรงที่จะสามารถใช้ บี สิบ ได้คล่องตัวพอๆกับ บี สิบสอง นะครับถึงแม้ บี สิบสอง จะสบายกว่าก็เถอะนะแต่ผมว่าคนที่เคยชินกับไม้ความแข็งประมาณเนี้ยมันก็เฉยๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมที่ชอบมากกว่านะเรื่องการ handling อ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบยกไปยกมาได้ดีกว่า แล้วก็มันมีสวิงอ่ะตอนที่ออกหน้าไม้อะไรเงี้ยผมว่ามัน flow ดีกว่าของ บี สิบสอง เนี่ยจะรู้สึกว่ามันก็ flow ดีนะแต่ตอนกระทบลูกหรือว่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันสั่นแล้วก็มันคุมลูกต่างๆได้ยากนะครับด้วยความที่มันมีตัว inner wave ที่ขยาย sweet spot ด้วยแล้วตาไก่เป็น เจ็ดสิบสอง รูด้วยแล้ว ตัวเฟรมที่น่าจะแข็งแรงน้อยกว่า แล้วก็ตัวก้านที่อ่อนกว่าเนี่ยมันสั่นแล้วก็มันแกว่งอย่างชัดเจนนะครับตอนกระทบลูกอะไรเงี้ยมันคุมไม่ค่อยได้เนาะถ้าเน้นในเรื่องการตีลูกไวๆอะไรเงี้ย บี สิบสอง ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ผมว่าในเรื่องของการสวิงส่วนตัวผมนะที่ผมคิดว่าในส่วนสวิงมันใกล้ๆกันอะแล้วผมก็ชอบตัวนี้มากกว่าด้วยเพราะว่าตามมือมากกว่า แต่ในจังหวะที่กระทบลูกเนี่ยผมชอบตัวนี้มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันไม่แกว่งนะครับแล้วก็ในการคุมน้ำหนักลูกอะไรเงี้ยมันทำได้ดีกว่า มากๆนะในเรื่องของ feeling การ Impact อะไรต่างๆก็ดีกว่านะครับเอาง่ายคือผมรู้สึกว่ามันตีมันกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันกลวงมันบางหรือว่ามันแกว่งอย่าง บี เอส สิบสอง แล้วกันในเรื่องของ feeling นะต่อมาเป็นในส่วนของ setting นะครับในส่วนของ setting เนี่ยสำหรับไม้เนี่ยผมคิดว่า หกสิบสาม ในสมัยเนี่ยค่อนข้าง work แล้วก็ หกสิบเอ็ด ในสมัยนี้น่าจะ work กับไม้นี้มากๆนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะหกสิบหกผมว่ามันก็โอเคนะมันเด่นในเรื่อง character เรื่องการ control อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงแต่ผมว่าไหนๆมันก็เป็นไม้ที่ตีไวแล้วอะแล้วก็เป็นไม้ที่สปริงดีขึ้นจาก บี เอส สิบสอง มากๆนะครับหกสิบสาม หกสิบเอ็ด สมัยเนี่ยผมว่าจะทำให้ในเรื่องของ character ไม้ speed เด่นๆในเรื่องของการเคาะในเรื่องของการ control อะไรเงี้ยเพราะว่ามันขึ้นตึงๆได้ไงตัวหน้าไม้ไม่งอแงอย่างเงี้ยมันจะทำให้จุดเด่นในเรื่องของการเล่น speed มันดีขึ้นมากๆนะครับส่วนตัวผมแนะนำนะหกสาม หกหนึ่งอะไรเงี้ยสำหรับไม้เนี่ยถ้าใครมีนะผมว่าค่อนข้างโอเคทำได้ดีก็ตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้นะครับแล้วก็ให้มาแสดง character ของ speed ต้นออกมาได้ดีนะก็ควรจะประมาณยี่สิบเจ็ดขึ้นไปเนาะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดขึ้นไปถ้าใครอยากขึ้นต่ำกว่านั้นเนี่ยหรือประมาณยี่สิบเจ็ดแค่นั้นนะผมว่าหกหกอาจจะได้กำไรมากสุดนะครับแต่อีกชนิดหนึ่งอ่ะที่ผมคิดว่าน่าจะ work แล้วก็ค่อนข้างจะ work มากๆด้วยโดยที่มันเสีย speed ต้นไปไม่เยอะแต่อย่างอื่นมันได้กลับมาเยอะเนี่ยคือหกหก Force นะครับหรือว่า เอ็น หกหก ที่มันมีเรื่องการโฮลูกหน่อยๆผมว่าไม้เนี่ยเวลาตี เอ็น ที่ตัวหน้าไม้มันโฮลูกอะแล้วว่ามันกดลูกลงอะไรเงี้ยผมว่า direction ลูกมันดีแล้วก็ในเรื่องของ speed ที่มันออกไปค่อนข้างดีด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าหกหก Force อาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้าง work ตัวหนึ่งสำหรับไม้นี้นะครับก็ประมาณนี้นะใน setting idea ที่ผมคิดว่าจะเป็นยังไงเนาะซึ่งไอตัวที่เซตมาเนี่ยก็เป็นจุดเจ็ดศูนย์นะครับแต่ก็ได้ลองตีจุดหกสามอะไรมาแล้วแหละแต่ที่เซตมาใช้ตอนเนี้ยคือจุดเจ็ดศูนย์นะเพราะว่าอยากลองในเรื่องของ character feel หน้าไม้อะไรอย่างนี้ด้วยครับในเรื่องการ control เป็นหลักเลยนะความนิ่งอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอืมก็เลยแนะนำเป็นหกสามไม่หกหกแทนเนาะต่อมาเป็นในส่วนของการใช้งานนะอันดับแรกในเรื่องของลูกเสิร์ฟลูกเสิร์ฟทำได้แบบโอเคสบายๆแล้วไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม้นิ่งมากนะครับคุมน้ำหนักลูกเล็กๆอะไรเงี้ยได้ดีต่อมาก็เป็นลูกหยอดแล้วก็ลูก control นะต้องบอกเลยว่ามันเป็น เบฟ สิบสอง ที่ถูกอัปเกรดในเรื่องนี้มาดีมากๆการ control อะไรต่างๆนิ่งนะครับตัวหน้าไม้ต่อให้เป็นเจ็ดสิบสองรูเหมือนกันนะแต่อันเนี้ยนิ่งกว่าเยอะเพราะว่ามันขึ้นเอ็นตึงได้ด้วยแล้วก็ด้วยตัวไม้เองด้วยผมว่ามันเป็นเจ็ดสิบสองรูที่ค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับเพราะงั้นในเรื่องของการหยอดแล้วก็ในเรื่องของการ control น้ำหนักอะไรต่างๆผมว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็คล่องตัวด้วยเข้าลูกไวคุมลูกอะไรต่างๆได้ดีแล้วก็ทำได้ไม่ยากด้วยนะครับลูกหยอดเนี่ยผมว่าไม่ค่อยล้นเลยตัวก้านเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วตัวหน้าไม้ก็ค่อนข้างโอเคอีกเนาะต่อมาเป็นในส่วนการ control ลูกไกลๆนะลูกไกลๆผมว่าดีนะครับมันคุมน้ำหนักได้ง่ายโดยที่มันไม่ได้ต้องแบบเค้นตีอะไรขนาดนั้นนะต่อให้มันจะก้านแข็งก็แล้วแต่นะแต่ผมมองในมุมมองที่ว่า บี เอส สิบสอง อ่ะมันค่อนข้างสบายไปหน่อยแล้วก็มันคุมความแน่นอนอะไรต่างๆได้ยากไม้นี้เป็น เจ็ดสิบสอง รูนะครับเหมือนกันเลย physical เราเห็นแล้วมันเหมือนกันถูกป่ะมันต่างกันที่ในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องความนิ่งแล้วก็ความแข็งก้านเนาะผมว่ามันต่างกันจุดเนี้ยมันทำให้ไม้เนี่ย control ลูกต่างๆได้ดีขึ้นโดยที่ความยากอ่ะผมว่ามันไม่หนีจาก บี เอส สิบสอง เยอะอย่างเช่นการตีหลังถึงหลังอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้ทำได้ยากกว่า บี เอส สิบสอง เยอะนะครับยิ่งถ้า setting เอ็น ดี ๆ ผมว่าทำได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าลูกที่ออกไปค่อนข้างมี speed เยอะกว่าเนาะแล้วก็มันอาจจะไม่ได้ต้องเค้นเยอะในจังหวะที่หลังถึงหลังอย่างถ้าเทียบกับ บี เอส สิบสอง สี่ ยู เนี่ยมันต้องพอมีจังหวะที่ต้องเค้นบ้างหน่อยๆนะครับไม่งั้นลูกมันจะเหินนะไม้นี้ไม่ต้องเลยไม้นี้แบบสบายๆเลยนะครับมีแรงพาลูกไปด้วยนะแล้วก็ control น้ำหนักอะไรต่างๆได้ดีดีมากๆด้วยเป็นไม้ speed ไม้หนึ่งที่ทำในเรื่องการ control ได้ดีนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยถือว่าทีเด็ดเนาะเป็นไฮไลท์มากๆถ้ามาอยู่ในยุคนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันแต่ยุคนี้คู่แข่งมันเยอะอย่างเช่นพวก Aura Speed พวก Blade X พวก Nano Flare อะไรเงี้ยมันก็ทำในเรื่องการ control ได้ดีหลายๆไม้แล้วนะครับซึ่งปกติเนี่ยไม้สาย speed กับการ control เนี่ยถ้าไม่ได้ก้านแข็งจัดจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นของที่ตรงข้ามกันเลยนะเพราะว่าด้วยตัว frame ของมันแล้วนะครับตัว frame ของมันเนี่ยมันทำให้ในเรื่อง sensitivity หรือว่าการคุมน้ำหนักความนิ่งของหน้าไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันน้อยลงเยอะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อการ control อยู่แล้วนะครับก็คือง่ายๆถ้าจะตัดอากาศหรือว่าเป็น frame aero อะไรเงี้ยต้องมีความแข็งและต้องเป็นความแข็งที่ทำให้คุมน้ำหนักได้ไม่ยากด้วยแล้วก็ตีไม่ยากด้วยนะครับซึ่งไม้เนี่ยผมว่ากำลังพอดีนะต่อมาก็เป็นในส่วนของลูกดาดแล้วก็เกมรับนะลูกดาดทำได้ดีมากดีกว่า บี เอส สิบสอง มากๆด้วยถ้าคุณ handling ไหวแล้วก็คุณรู้สึกว่ามัน handling แล้วก็มันออกหน้าไม้ได้สบายๆหรือว่าสวิงมัน flow ดีอย่างเงี้ยตามมือดีอะไรอย่างนั้นนะคุณภาพลูกที่ออกไปนะครับดีกว่า บี เอส สิบสอง มาก บี เอส สิบสอง เนี่ยก็คือตีให้มันข้ามๆไปได้ถูกป่ะแต่มันตีไวๆไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ตีไวได้เหมือนกันถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่อง handling อ่ะเพราะว่าไม้มันตามมือแล้วมันตีต่อเนื่องได้ดีนะลูกที่ออกไปอ่ะที่มันเด่นกว่า บี เอส สิบสอง เลยคือในเรื่องของ speed ต้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ direction เนี่ยชัดเจนกว่ามากผมว่ามันเล็งอะไรเงี้ยได้ดีกว่ามากยิ่งถ้าเป็นเคาะสั้นๆด้วยเนี่ย speed ต้นดีกว่าเยอะนะครับถามว่าตียากขึ้นไหมในความแข็งของก้านที่มันมากขึ้นผมว่าก็ยากขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นนะในจุดเนี้ยก็เป็นจุดที่ต่างกับตัว บี เอส สิบเอ็ด เหมือนกันนะเพราะว่า บี เอส สิบเอ็ด เนี่ยการที่จะดาดอะไรเงี้ยได้มันก็ต้องมีความหน่วงหน่อยๆนะครับต้องออกแรงกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะที่จะดาดให้มันแรงได้แต่ลูกที่ออกไปมันแรงแต่สำหรับไม้เนี่ยผมว่ามันไม่ต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้นแล้วก็ข้อดีของมันที่ต่างจาก สิบเอ็ด เลยคือมันไม่เกิดความหน่วงนะครับมันค่อนข้างตามมือแล้วก็ตีต่อเนื่องได้ดีกว่าเนาะโดยที่คุณภาพลูกที่ออกไปเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับ สิบเอ็ด มากเลยนะเผลอๆจะดีกว่าด้วยซ้ำในเรื่องของ direction แล้วก็ในเรื่องของ speed ต้นส่วนในเรื่องเกมรับเนี่ยผมว่าถ้าใช้ข้อมือเป็นหรือว่าจังหวะเคาะดีๆเนี่ยทำได้ดีแต่ถ้าจังหวะไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ดีไปเลยนะสำหรับไม้นี้นะแต่ในเรื่องของ bouncing อะไรต่างๆผมว่ามันก็ turn กลับไปได้ไม่ยากนะครับแค่ในเรื่องของการ turn ไกลๆหรือว่า turn แรงๆอะไรเงี้ยถ้าจังหวะคุณไม่ได้แบบใช้ข้อมือหรือว่าเคาะสั้นๆได้ดีเงี้ยผมว่ามันก็แอบยากอยู่หน่อยๆเหมือนกันนะต้องออกแรงประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็จังหวะตีต้องดีด้วยนะต่อมาก็เป็นในส่วนของลูกเคลียร์ลูกเคลียร์เหมือนลูก control ที่ผมบอกไปเลยคือ มันทำได้โอเค แล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่ามันมีจุดหลังๆอย่างเงี้ยเลยเส้นสี่เหลี่ยมไปเนี่ยหรือว่าในบล็อกสี่เหลี่ยมอ่ะผมว่ามันเป็นจุดที่มันทำได้ง่ายกว่า บี สิบสอง นะครับมันไม่ใช่แบบสวิงได้ง่ายกว่าอะไรงั้นนะแค่ลูกที่ออกไปเนี่ยมันมีคุณภาพดีกว่า แล้วก็มันหลังถึงหลังได้ง่ายกว่า บี สิบสอง สี่ ยู ด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะถึงหลังได้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันตีออกไปแล้วมันไม่ได้มีแรงส่งอะไรเยอะเนาะมันก็โชยออกไปเลยมันพึ่งในเรื่องของ bouncing หน้าไม้เป็นหลักสำหรับไม้เนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของ Impact ดีขึ้น โดยที่มันไม่ได้ตียากขึ้น คือมันเหมือนเป็น Impact ฟรีๆที่ติดไม้มาให้เราเลยที่อัปเดตจาก บี สิบสอง นะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือในเรื่องของสปริงของก้านที่เข้ามาช่วยด้วยนะครับสำหรับ บี สิบสอง เนี่ยก็พอมีนะแต่มันไม่ได้สปริงดุจัดขนาดนี้เนาะเพราะงั้นเนี่ยอย่างน้อยมันยังมี speed ต้นช่วยส่งอยู่นะครับมันอาจจะไม่ได้เหินแต่แรกอะไรขนาดนั้นนะจนทำให้แรงมันหมดไวเนาะแต่ถ้าใช้ในเรื่องของข้อมือหรือว่าคนที่พอตีเป็นหรือว่าตีมาสักพักหนึ่งอย่างเงี้ยจังหวะการตีดีไม้เนี่ยดีกว่ามากลูกที่ออกไปพุ่งแล้วก็หลังถึงหลังได้ไม่ยากนะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถ control ได้ดีเนาะในเรื่องของ direction ต่างๆ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของลูกตบนะลูกตบผมว่าก็ดีกว่า บี สิบสอง โดยเหตุผลเหมือนลูกดาดเลยคือในเรื่องของ speed ต้นแล้วก็ Impact อะไรต่างๆมันเยอะขึ้นการเอาลูกลงอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างดีนะแล้วก็ค่อนข้างไวด้วยในเรื่องของการตีต่อเนื่องก็ดีด้วยตบต่อเนื่องก็ดีด้วยนะครับตบไม้เดียวถามว่าเอาตายได้ไหมผมว่าก็ไม่ขนาดนั้นแต่ผมว่าสัก สองสาม ไม้ผมว่าก็เอาอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งคือมัน swing flow เอาไม้ลงอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับการทิ้งน้ำหนักอะไรต่างๆของไม้เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้าง smooth เลยนะมันก็เลยทำให้สวิงในเรื่องของการตบอะไรต่างๆค่อนข้างดีแล้วก็ direction ดีด้วย speed ลูกที่ออกไปค่อนข้างดีด้วยนะครับถามว่าสู้ สิบเอ็ด อาร์ ได้หรือยังผมว่ายังไม่ได้แต่ถามว่าชิดๆไหมผมว่าก็นิดนึงนะแอบใกล้อยู่นะของ สิบเอ็ด อาร์ มีน้ำหนักหัวช่วยไงมันก็กดลูกลงได้ดีขึ้นนะแต่สำหรับไม้เนี่ยมันจะทำคล้ายๆกับ สิบเอ็ด อาร์ ได้ไหมผมว่าใน limit ในเรื่องของ power ก็คงไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าจะตบให้มันดีๆไวๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าก็ทำได้ดีนะครับมันเป็นการใช้งานเหมือนกับ แปดสิบแปด เอส อะ แปดสิบแปด เอส ตัวแรกนะเป็นการใช้งานแบบนั้นเลยคือตบให้จิกแล้วก็ตบให้ไวอะไรเงี้ยกดลูกลงไวๆอะไรอย่างนั้นนะส่วนของ สิบเอ็ด อาร์ เนี่ยเหมือนกับ แปดสิบแปด ดี ตัวแรกนะครับการใช้งานเหมือนๆกันเลยสำหรับสองไม้นี้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Victor Brave สิบนะ โดยรวมเนี่ย Brave สิบเป็น Brave สิบสอง ที่ก้านแข็งขึ้น ส่วนตัวผมคิดว่า swing flow ดีขึ้น ตีต่อเนื่องได้ดีขึ้น แล้วก็ที่ชื่นชอบเลยเนี่ยคือมันขึ้นเอ็นได้ตึงโดยที่ไม่งอแง แล้วก็ตอนตีอะไรต่างๆ แม้เอ็นจะตึงก็แล้วแต่นะครับ หน้าไม้มันไม่สั่น ตรงนี้เป็นจุดที่ผมไม่ชอบเลยใน Brave สิบสอง สี่ ยู นะ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ใช้ Brave สิบสอง สี่ ยู เลยมานานหลายปีแล้วนะครับ Brave สิบสอง ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น สาม ยู นะ สาม ยู ไม่ก็ สอง ยู ไปเลยแค่นั้น สี่ ยู เนี่ยไม่ตีเลย เพราะว่าอย่างที่บอกไม่ค่อยชื่นชอบตัว frame ที่มันขึ้นเอ็นได้ไม่สูง แล้วก็ขึ้นไม่สูงแล้วเนี่ยยังตีแล้วหน้าไม้สั่นอยู่ แล้วก็คุมอะไรได้ยากอยู่นะครับ มันก็ทำให้หงุดหงิดตอนตีเนาะ แต่ถ้าเป็น สาม ยู เนี่ยโอเคเลยยอดเยี่ยมนะครับ ถ้าถามว่าไม้นี้สู้ Brave สิบสอง สาม ยู ได้ไหม ผมคิดว่า Brave สิบสอง สาม ยู ดีกว่านะครับ ทั้งในเรื่องของ power อะไรต่างๆกันเนาะ แต่ผมคิดว่ามันก็หนักขึ้นหน่อยนึงแหละ แต่โดยมุมมองส่วนตัวผม ผมก็ยังคิดว่า มันไม่ได้หนีกับ บี เอส สิบสอง สาม ยู เยอะ การที่จะใช้ บี เอส สิบสอง สาม ยู กับไม้เนี่ยผมคิดว่าในเรื่องของความยากอะมันไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับ เพราะงั้นอะในมุมมองผมนะ บี เอส สิบสอง สาม ยู ก็ยังโอเคกว่าไม้นี้อยู่ดี เพราะว่ามันมีทั้งความง่ายและก็ความหลากหลายในการใช้งานค่อนข้างเยอะเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Victor Wave สิบ นะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ